สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอเจอกับแตแล้วค่ะ วันนี้ก็เตรียมพร้อมที่จะอาบน้ำแล้วก็นอนแล้วพอดีว่าเพิ่งไปทำงานมาค่ะ เลิกงานมา บอกเลยว่าโหแต่งหน้าเนี่ย อยากจะล้างหน้าออกแบบว่าอย่างไวเลยเพราะว่าง่วงนอนแล้ว วันนี้ค่ะก็เลยมาแนะนำกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งสำหรับล้างคราบเครื่องสำอางบนใบหน้า โอ้โหบอกเลยว่าคุณสมบัติเพียบพร้อมมากๆเลยวันนี้เลยค่ะ มาแนะนำกับเจ้าตัวนี้จะได้นี่เลย Fearry Cleansing Mousse ค่ะ นี่โอ้โห บอกเลยว่าเป็นเจ้าตัวล้างขั้นเทพมากๆเลย ทั้งล้าง ทั้งลบ ทั้งบำรุง บอกเลยว่าขั้นเทพมาก บอกลาออยเหนอะหนะนะคะ ก็บอกลาสำลีไปได้เลย ไม่ต้องใช้เลย วิธีใช้เนี่ยก็ง่ายมากเลย แต่จะล้างหน้าโชว์เลยครึ่งหนึ่ง เจ้าตัว Cleansing Mousse ตัวนี้นะคะ แต่บอกเลยว่ามันเป็น four in one ค่ะ เพราะว่ามันเป็นทั้ง Makeup Remover ค่ะ แล้วก็มี เอ เอช เอ ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่า เผยเซลล์ผิวใหม่นะคะ ก็บอกลาหน้าหมองคล้ำไปเลย ก็มีวิตามินซีด้วย ช่วยทำให้ผิวเนี่ยโหดูขาวกระจ่างใส แล้วก็มีเพียวโก มีทองคำบริสุทธิ์ค่ะ ช่วยทำให้หน้าเนี่ยดูเด็กและดูอ่อนกว่าวัยด้วย นี่ ถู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  โอ้โห ถูให้ดูเลย อืม เห็นไหมว่าอายไลเนอร์หลุดค่ะ นี่ โอ้โห ล้างน้ำก่อน นี่ โอ้โห นี่เลยให้ดูเลยว่ามันหมดจริงๆ นี่ อันนี้คือข้างที่ ลบด้วยเจ้าตัว Fearry Cleansing Mousse ตัวนี้นะคะ และนี่ก็คือข้างที่ยังแต่งหน้าอยู่ บอกเลยว่าเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลย ปกติเนี่ยจะจะเห็นรีวิวเยอะนะคะ แล้วก็บอกเลยว่า โอ้โห บางตัวเนี่ยอาจจะแบบพักหน้ากล้องบ้าง หรือว่าตัดต่อบ้าง แต่แต่บอกเลยว่าแต่อยากรีวิวเจ้าตัวนี้จริงๆค่ะ เพราะว่า โอ้โห ล้างขั้นเทพสุดๆเลย เจ้าตัวนี้เป็น Fairy ล้างขั้นเทพนะคะ เดี๋ยวมาล้างหน้าออกให้หมดเลยดีกว่า อ่า โอ้โห บอกเลยว่าเนื้อมูสกลิ่นหอมมากๆ แล้วก็ไม่บาดผิวด้วย นี่ ง่ายมากเลยค่ะ แค่ถูนวดวนๆ แล้วก็แบบทั้งล้างนะคะ แล้วก็ทั้งบำรุงไปในตัวเลย บอกเลยว่า โอ้โห โฟอินวันสุดๆเลย ประหยัดขั้นตอนการล้างหน้าได้อย่างแบบว่า โอ้โห รวดเร็วเลย แล้วก็ไม่ต้องเปลืองสำลี แล้วก็ไม่ต้องแบบเช็ดหน้าด้วยออยที่แบบทำให้หน้าเนี่ยเหนียวเหนอะหนะนะคะ นี่เลย โอ้โห นี่เลย หอมมาก แต่ชอบกลิ่นสุดๆเลย นี่ล้างน้ำก่อนเร็ว ท้าพิสูจน์กันเห็นเห็นเลยว่าแบบ ว่าล้างออกจริงๆ เห็นไหมเอ่ยว่าเจ้าตัว Fearry Cleansing Mousse ตัวนี้นะคะ โอ้โหทำความสะอาดหมดจดเลย ถ้าใครสนใจนะคะ โอ้โห แต่ฝากไว้ด้วยเลยค่ะ เจ้าตัวนี้เลย Clean Fearry Cleansing Mousse ค่ะ ไปแล้วค่ะ